ซื้อฟักทองมาจะเอามาทำแกงฟักทองใส่ไก่ กะทิ จากลีเดิล ขึ้นมาเก็บใบโหระพา อันนี้ปลูกเอง น้ำข้นมากมองแทบไม่เห็นฟักทอง